ก็สำหรับข้อนี้ให้ set t0 set time 0 เป็นความถี่ใดๆก็ตามที่ต้องการนะครับ โดยที่สร้างสัญญาณเป็น square wave ความถี่ใดๆที่ต้องการ ก็เนื่องจาก t0 เนี่ย มันสูงสุดแค่ 256 ซึ่งมันมองไม่ทัน ผมก็เลยเซตให้มันหน่วงนานที่สุดเลย ก็คืออันนี้ก็เป็น0ไป ให้ output ออกทางพอร์ต A ที่เป็น LED ก็ไม่ต้องมีลบใดๆทั้งสิ้น สูงสุดก็คือ 256 ไม่ลบ ค่าเริ่มต้นเป็น 0 ตามนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ 05 คือ clock 1024 ครับ หาร 1024 แล้วก็ อันนี้เป็น 16 ล้านนะครับ 16 ล้าน ใน 1 วินาทีมี 16 ล้าน clock ก็ออกมาเนี่ยจะได้คาบ 1 คาบเนี่ย คือในช่วงดับหรือช่วงติดเนี่ย อยู่ที่ 0.4 วินาที ก็พอจะมองเห็นทันอยู่ อันนี้เป็นการเช็ค flag ว่าให้รอจนเกิด overflow มันถึงจะไปต่อได้ แล้วก็อันนี้ ก็คือให้เปลี่ยน flag กลับมาเป็น 1 เหมือนเดิม ก่อน overflow แล้วก็เซตค่านี้คือเอา clock ออก อันนี้เราเซต clock เป็น 1024 อันนี้เราเอา clock ออก แล้วก็ output ออกทางพอร์ต A นะครับ ผลก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเร็วมาก ช่วงติดหรือช่วงดับเนี่ยจะอยู่ที่ 0.4 วินาทีครับ